<laughs> Long time.
พ่อมาตามหา เจอตอนช่วงโควิดพ่อตัดสินใจทันทีว่าจะมาหาตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ไม่คาดคิดคาดหวังว่าจะได้เจอพ่ออีกทีหนึ่งพ่ออุ้มเราในอ้อมกอดคือเราก็ยังเด็กจากนั้นเราก็ไม่ได้ รู้ว่า พ่อยังอยู่พ่อก็เป็นคนตามหาเรา
I'm sorry. I didn't recognize you. <laughs> Thank you. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs> Long time. Your 50-year anniversary. <laughs> Thank you. Thank you. Thank you.
<laughs> สบายดี Are you fine?
Mm-hmm. Mm-hmm.
อยู่ไหมโอ้สบายดีอยู่ไหม
Well, I appreciate
ตามหาเจอตอนช่วงโควิด
โควิดเมื่อ3-4 ปีที่ผ่านมา
ค่ะก่อนโควิดจะมา
ครับแล้วตอนนั้น
ก่อนโควิด6 เดือนประมาณ6 เดือน
ตอนนั้นตัดสินใจพ่อจะบินมาหาไหม
ใช่พ่อตัดสินใจทันทีว่าจะมาหาแต่ว่าโควิดมาถูกโรคระบาดโควิดแกก็เลยหยุดการเดินทางความรู้สึกก็คือแบบ
ครับ แล้วช่วง
มัน ตื่นเต้น แล้วก็ดีใจแล้วก็ไม่คาดคิดคาดหวังว่าจะได้เจอพ่ออีกทีหนึ่งเพราะตอนที่พ่ออุ้มเราในอ้อมกอดตอนที่เราเกิดที่นครพนมอ่ะ
ครับ
คือเราก็ยังเด็ก พอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ รู้ว่า พ่อยังอยู่มันเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดสำหรับ หนูกับพ่อเพราะพ่อคนนี้ไม่ใช่พ่อแท้ๆ
อืม
พ่อแท้ๆที่หนูตามเจอหนูไปหาเขาแล้วแต่เขาไม่ต้อนรับ
อืม
แต่พ่อคนนี้คือเป็นพ่อที่ดูแลหนูตอนที่หนูอยู่ในท้องแม่จนหนูคลอดจนหนูออกมาพ่อคนนี้เป็นคนดูแลและพ่อก็เป็นคนตามหาเรา
อ๋อ
ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่า ทำไมไม่รู้แกรู้แล้วว่าไม่ใช่ลูกเพราะว่ามีการตรวจ DNA แล้ว
ครับ
ใช่ไหม you have to test DNA
การสื่อสารแบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อะค่ะใช่ค่ะรู้แต่ว่าเขาต้องไปที่บุรีรัมย์ไปตามหาใครสักคนนี่แหละค่ะ
ครับ อ๋อ
นั่นแหละค่ะ อืม
ครับสุดท้ายลูกเขา ติดต่อลูกยังไงครับ
ติดต่อลูกยังไงก็คือโทรไปหาเจ้านายก่อนแล้วก็เจ้านายก็มาคุยค่ะ
ครับ
มาคุยเสร็จแล้วก็เจ้านายก็ไม่รู้ว่าเขาตามหาใครเพราะว่าสืบแล้วเขาก็ บอกชื่อแล้วเจ้านายก็เลยพิมพ์เข้าไปลองดูว่าพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่ามันจะเจอไหมคน ชื่อนี้แล้วพอ
สุดท้ายก็
สุดท้ายก็เจอแล้วก็เลื่อนก็ไปเจอที่เขาโพสต์ตาม
อืม
หาก็เจอรูปเหมือนกันเลย
ตกใจไหม
ใช่ค่ะตกใจแล้วทีนี้เขาก็ ตกใจเพราะว่าตอนนั้นที่เขาคุยกับหนูนะคะเขาบอกว่าโทรศัพท์เขาใช้งานอะไรไม่ได้เลย
ก็คือมาที่ไทยครั้งแรกด้วย
ก็คือ มาใช่ค่ะก็คือว่าเขาบอกว่าโทรศัพท์เขาจะไปบุรีรัมย์ก็ไปไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เขาไม่สามารถที่จะคุยแปลภาษาอังกฤษหรือไทยอะไรได้อย่างเงี้ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ